สวัสดีครับ เตียนี่คือ หญ้า ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ ซึ่ง ชำน้ำไว้ได้ ตรงโน้นนี่ ห้าคืนหกคืนมั้งฮะ นะครับแถวนี้นี่ สี่คืน นะครับสี่คืนตรงนี้นี่ ที่เห็นนี่นี่ เอ่อเพิ่งชำหลังสุดนะครับ ก็รากก็ออกแล้วนะครับ ก็ ปลูกได้ นะครับ ปลูกได้ นะนี่เห็นไหมสวยงาม อืมจะให้ดูราก นี่ฮะ ราก เห็นไหม ขาวสวยงามนะครับ ออกรากรากออกเยอะนะครับ สำหรับยอดก็ไม่ต้องห่วงนะครับนี่ นะครับ ก็ ปลูกได้ฮะ สำหรับอย่างนี้ก็ปลูกได้เพราะว่าเขาก็ออกเหมือนกันนะครับ พวกนี้ชำทีหลังนะครับชำทีหลัง พวกนี้ชำก่อนนี่ <laughs> โอ้ย นะฮะ อันนี้นี่ ยาหวานอิสราเอล ส่วนอันนี้จะเป็น ยา อย่าไปแคระนะครับ ก็ปลูกได้แล้วนะครับปลูกได้แล้ว แต่อย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยรากเขา ถึงแม้จะชำทีหลังนะครับ นะฮะ อันนี้ชำได้น่าจะ สองสามคืนมั้งฮะก็ก็ปลูกได้ครับปลูกได้ เพราะว่าเขาก็กำลัง ยอดกำลังจะแทงออกมานะครับปลูกได้ เห็นไหมที่ให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ย สวยงามมากนะครับ ก็ เฉพาะยอดก็ เขียวงามแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไง วันนี้จะได้ ไปส่งให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวให้ เย็นๆสักหน่อยหนึ่ง อากาศร้อนเหลือเกิน บ้านเรา มันอากาศมันผันผวนนะฮะ ปีนี้นี่ ตั้งแต่มีนามาแล้วร้อนตลอดนะครับ อันนี้กรกฎาแล้วก็ ร้อนมากนะครับ ครับยังไงก็ อย่าลืมกดติดตามที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับท่านที่ดูอยู่ มีสาระอะไรดีๆลุงอิดจะได้ถ่าย ทำ เพื่อให้พี่น้องได้ทราบนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเอา เปรียบเทียบหญ้า ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟกับนรกจักรพรรดิมาให้ดูชัดๆสัก ทีหนึ่งนะครับว่า ต้นเขานะครับจะตัดมาให้ดูเลยนะครับ ตัดมาให้ดูแล้วก็มาเปรียบเทียบกันดูแล้วก็มาทอนให้ดูเลยว่า เขาต่างกันยังไงมันต่างกันอยู่แล้วนะฮะ เพียงแต่ว่าอยากอยากทำคลิปให้ดูนะครับ แต่ผลสำฤทธิ์เนี่ย ถ้าต้องการเยอะเนี่ยผมบอกตรงๆนะฮะ นรกจักรพรรดินะครับ แต่ถ้าต้องการแบบ นุ่มหอมวัวชอบควายชอบเนี่ย ท้ายเขื่อนนะครับ ครับยังไงก็อย่าลืมสั่งต้นพันธุ์มาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ